สวัสดีครับวันนี้มาดูไดสตาร์ทกันครับ เป็นไดสตาร์ทโฟล์คลิฟต์นะครับคันนี้ถอดมาจากโฟล์คลิฟต์นะครับโตโยต้านะครับเป็นเครื่อง สาม วาย สี่ วาย นะครับ ไดสตาร์ทโฟล์คลิฟต์โตโยต้านะครับ อาการที่ลูกค้ามาแจ้งนะครับคือสตาร์ทเงียบนะครับ แล้วจอดขวางทางอยู่ครับผมก็เลยไปแก้ไขเบื้องต้นให้นะครับให้รถสตาร์ทได้ ผมเช็คแล้วคือเขาสตาร์ทเงียบจริงๆครับแต่ว่า ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ถ่านหมดนะครับ ก็เลยแก้ไขให้รถขยับได้โดยการนะครับ ผมก็ไปถึงแล้วผมก็กระแทกตรงนี้นะครับ นะกระแทกให้สปริงถ่านมันไปกดถ่านนะฮะให้มันสะเทือนนะครับเพื่อที่ให้รถสตาร์ทได้นะครับ ไม่ให้กีดขวางทางนะครับคือเวลาเราสตาร์ทเงียบนะครับ ดูนะครับเราใช้จังหวะเคาะทุบนี้นะครับ ครับแล้วก็สามารถสตาร์ทได้นะครับพอสตาร์ทได้ปุ๊บเนี่ยพอเครื่องติดนะครับพอเครื่องติดเราก็ขยับรถให้เข้าที่นะครับแล้วก็หาที่ถอดนะครับ แล้วพอพอเครื่องติดปุ๊บเขาหาที่จอดให้เรียบร้อยนะผมก็ถอดออกมานะครับ อันนี้ก็คือสายแบตเตอรี่นะครับสายเมนจากขั้วบวกนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นไดสตาร์ททดนะครับ นะสายแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับอันนี้สายสวิตช์กุญแจสตาร์ทนะครับ ฝั่งนี้เป็นสาย มอเตอร์สตาร์ทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลื้อดูครับว่าถ่านหมดถ่านถ่านนะครับจะหมดจริงหรือเปล่านะครับไดสตาร์ททดนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นไดสตาร์ททดที่ว่าหัวหมูนะครับ ใส่ของ สาม วาย สี่ วาย นะครับแต่มอเตอร์ไดสตาร์ทตัวนี้ครับสามารถใส่ได้ถึงเครื่อง หนึ่ง เจ สอง เจ นะครับระบบเครื่องพวกสี่สูบนะครับหกสูบนะฮะแล้วก็เครื่องคูโบต้าก็ใส่รุ่นนี้ได้นะครับเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนหัวหมูแค่นั้นเองนะครับให้เข้ากับตรงรุ่นเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองมาดูครับว่าถ่านจะหมดจริงหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นก็คือเคาะแล้วสตาร์ทให้รถจอดเข้าที่นะครับ เคลียร์เคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วก็ ให้จอดเข้าที่แล้วเดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับว่า ถ่านจะหมดอย่างที่ผมสันนิษฐานไว้หรือเปล่านะครับ รบกวนนะครับถ้า เห็นว่ามี เห็นว่ามี มีประโยชน์นะครับรบกวนให้เพื่อนๆนะครับ กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเผื่อท่านที่ยังไม่รู้ก็ได้รับทราบกันด้วยนะครับ ไดสตาร์ทโตโยต้านะครับตัวนี้เป็นไดโฟล์คลิฟต์นะครับ ถ้าสตาร์ทไม่ติดลองเคาะๆดูก่อนนะครับไดสตาร์ท เบื้องต้นแต่อย่าไปฝืนเคาะมากนะครับจะทำให้หัวคอมนะครับ เสียหายได้นะครับฝาบนนะครับ ชุดถ่านครับ ตัวนี้ทุ่นสตาร์ทนะครับมาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้คือทุ่นสตาร์ทตัวนี้จะเป็นหัวคอมนะครับถ้าเราฝืนใช้มากๆนะครับหัวคอมตัวนี้สึกนะครับเราต้องเปลี่ยนทุ่นด้วยนะครับซึ่งจะราคาจะสูงขึ้นนะครับอาจจะต้องทำให้เราถึงกับยกลูกในสตาร์ทได้เลยนะครับดูนะครับนี่หัวคอมยังดีอยู่นะครับ แล้วก็มาดูถ่านนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ่านสี่ก้อนนะครับหายไปสองก้อนเห็นไหมครับ อันนี้ก็เวลาถ้าเราเคาะเคาะนะครับ เราเคาะเคาะตัวฝาเนี่ยฮะเคาะเคาะ เคาะเคาะฮะ ก็จะทำให้สปริงมันดันถ่านมานะครับเพื่อที่จะให้กดสปริงพวกนี้ครับมันมีสี่ตัวนะครับ เพื่อจะดันให้ถ่านให้พอสตาร์ทได้นะครับขยับรถมาแต่ถ้าเกิดเราฝืนมากเลยนะครับถ้าเราฝืนมากจะทำให้หัวคอมนี่พังด้วยนะครับ นะครับแค่เบื้องต้นนะครับพอเคาะเคาะพอติดแล้วก็ให้ช่างนะครับไปถอดให้นะครับ อาการเบื้องต้นก็คือถอดเปลี่ยนถ่านนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่สะพานไฟทีนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เข้ามาดูนะครับสะพานไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไดโทสก็จะมีสะพานไฟและก็ลูกกระทุ้งนะครับ แต่ที่เบื้องต้นที่ผมสันนิษฐานก็คือนะครับถ่านหมดก็คือถูกต้องนะครับว่าถ่านหมด เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกกระทุ้งสะพานไฟจะสึกเยอะหรือเปล่านะครับถ้าสึกเยอะเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ชมคลิปแล้วมีประโยชน์นะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับลูกค้านะครับ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับ เวลามีคลิปวิดีโอดีๆนะครับเรื่องกับการสตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ได้ทันเหตุการณ์นะครับ ตัวนี้ลูกกระทุ้งครับ นะครับลูกกระทุ้งก็ยังพอได้นะครับยังไม่สึกมากนะครับ เดี๋ยวเราทำการขัดช่วงที่เป็นทองเหลืองทองแดงนะครับขัดให้สะอาดนะครับ สะพานไฟสองข้างก็ยังดีอยู่นะครับยังได้อยู่นะครับ ก็สรุปว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่านให้ลูกค้าอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นยังไม่มียังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เปลี่ยนถ่านล้างประกอบแล้วก็ไปใส่ให้ลูกค้าได้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ